สำหรับผู้ที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดไว้ใช้งาน หรือดูแลเรื่องความปลอดภัยแนะนำชุดนี้เลยครับ Hikvision ชุดกล้อง 4 ตัวและ 8 ตัวราคา พร้อมติดตั้งใช้งาน คุณสมบัติกล้องวงจรปิดรุ่น DS 2 CD 1023 G2 LU และ DS 2 CD 1323 G2 LU 1. ความคมชัดของภาพอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล 2. รองรับการตรวจจับมนุษย์และยานพาหนะ 3. เทคโนโลยี Smart Hybrid Light 4. ไมโครโฟนในตัวบันทึกแบบเรียลไทม์ 5. กันน้ำและฝุ่นมาตรฐาน IP67 6. เทคโนโลยีการบีบอัด H265 7. รองรับการบันทึกลงใน SD card ขนาด 512 GB ที่ตัวกล้อง คุณสมบัติของเครื่องบันทึกรุ่น DS 7604 K1 4P และ DS 7608 K2 8P 1. รองรับกล้อง 4 ตัวและ 8 ตัวมีโพในตัว 2. รองรับวิดีโอ format H265 3. รองรับแบนด์วิดท์ขาเข้าสูงสุด 40 Mbps สำหรับเครื่อง 4 ช่องแต่หากเป็นเครื่อง 8 ช่องจะได้ 80 Mbps และนี่คือรายละเอียดของชุดโปรโมชั่นนี้ครับ 1. กล้องวงจรปิด 4 ตัวและ 8 ตัวจะเลือกแบบชนิดทรงโดม หรือกระบอกก็ได้ 2. เครื่องบันทึก 1 เครื่องรองรับกล้องวงจรปิดได้ 4 ตัวและ 8 ตัว 3. แถมฟรีฮาร์ดดิสก์ 2 TB หากเป็นชุด 4 ตัวบันทึกได้ 22 วัน หากเป็นชุด 8 ตัวบันทึกได้ 11 วัน 4. แถมฟรีไฟโซลาร์เซลล์ 1 ชุด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ หากเป็นชุดกล้อง 4 ตัวราคาอยู่ที่ 21,900 บาท และหากเป็นชุด 8 ตัวจะราคา 36,900 บาท เท่านั้น ราคานี้เฉพาะในพื้นที่เขตกรุงเทพปริมณฑล หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อฝ่ายขายบริษัทมีเดียเสิร์ชจำกัดของเราได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ